มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันมานี่เรียบร้อยเลยเด้อแกงเห็ดครับ แกงเห็ดฝีมือเชฟเป็ดนะครับนี่ใส่หมูพร้อมโอ้ยเป็นตาแซ่บสดเบิ่งกันนะสดเบิ่งก่อนสดเบิ่งก่อน อ่าอืมข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจิ้มเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เข้าท่าเข้าท่าตัวนะซิมเบิ่งก่อนเด้ออืม อืมแซ่บครับผม มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อแหนมก็มี อืมไก่ย่างเจียว อืม แกงเห็ดนี่หมูอื้อนี่ก็ ซี่โครงหมูอืมกินเพื่อเด้อพี่น้องเด้อสุขสุขคนเด้อ อืมฮ้อนๆนะพี่น้อง ฮ้อนๆ แซ่บขนาดเด้อจำกับข้าวเหนียวเด้อ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวเด้อ มาเด้อมาเด้ออย่าว่าบ่เอิ้นเด้อสุคนเด้อ กินนำกันครับ